แล้วถ้าหากว่าเขาอยาก เกิดเป็นผู้หญิงและเป็นผู้หญิงที่เป็นใหญ่บ้างเนี่ยหลวงตาต้องทำยังไงครับ
เพราะไม่ยากหรอก เนี่ย สูตรหลวงพ่อดูใหญ่
ใหญ่
ใช่ เกิดข้างหน้าใหญ่แน่นอนนะ
ครับ
มันสวดมนต์มันแผ่เมตตาโดยพรหมวิหารเป็นหลักนะ มันอ่อนน้อมถ่อมตน
อืม ครับ
ไปที่ไหนก็ไหว้อ่อนน้อมถ่อมตนมันให้ทาน
ให้ทาน
ใช่
อืม
ทานเนี่ยหมายถึงว่า ทานเนี่ย มันมีหลายสารพัดอย่างกวาดนี่คือถือว่าทาน
ครับ
โมทนาบุญก็ถือว่าทาน
ครับ
<laughs> ทานมันมีสารพัด ไม่ใช่ทานต้องมีเงินนะไม่ใช่ ใช่ไหม
ครับ
ทานอารมณ์เสียไว้ในโลกนี่ก็ถือว่าทาน
<laughs>
อ้าว <laughs> ธรรมทาน
หลวงตาเทศน์
วิหารทาน
บรรยายธรรมก็เป็นทานครับ
ใช่มันเป็นทาน
อืม
ทานบ่อยๆ สวดมนต์บ่อยๆแผ่เมตตาบ่อยๆ
ครับ
ทำอารมณ์ให้ดีเปลี่ยนอารมณ์ให้ไวบ่อย สวย รวยแล้วก็เป็นใหญ่
เป็นใหญ่
ใช่ แต่ต้อง ตามโพธิสัตว์นะอยากเป็นใหญ่
อยาก
ต้องเกาะท่านไว้
อ๋อ
พระโพธิสัตว์เนี่ยเขา
บริวาร
บริวารเยอะ
ครับ
แล้วไปเกิดกับเขา เราก็เป็นใหญ่อะ
ครับ
แล้วก็เอาความใหญ่ของเขานะสร้างบารมีต่อเหมือนจะแม่จาม
อืม ครับ
เข้ามาจากละโวงไง
อ๋อ
เข้าใจไหมเนี่ย
เฮ้